สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะธรรมสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะยโสธรากับคณะนะคะ คุณมุกนะคะ
ค่ะ
นางสาวมุกนะคะ แล้วก็นางสาวตุ๋ยนะคะ คุณธนิดานะคะ ได้มาเปิดโรงทานวันนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้รายการโรงทานของเรานะคะ ก็จะเป็น กาแฟนะคะ เป็นกาแฟร้อน แล้วก็เป็นโอวัลติน แล้วก็เป็นไมโลนะคะ ท่านผู้ชมนี่คือรายการของพวกเราวันนี้นะคะ เล็กๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ยโสธราคนสวยนะคะ ก็ตื่นขึ้นมาแต่เช้ามืดเลยนะคะเช้ามืดเลย หน้าตาไม่ได้แต่งนะคะนี่เป็นหน้าสดเลยนะคะ เป็นหน้าสดเลย เราก็มาเปิดโรงทานนะคะ นี่เราก็ต้องมาเตรียมไว้แบบนี้ เสร็จแล้วถ้าน้ำร้อนนะคะ ใครมาก็สามารถที่จะมาเลือกนะคะ สามารถที่จะมาเลือก รายการตามที่ตนเองปรารถนาได้เลยนั่นเองนะคะท่านผู้ชมค่ะตามใจค่ะ วันนี้เราจะเปิดโรงทานแต่เช้าคือเวลา6 โมงเช้าซึ่งตอนนี้เราเปิดแล้วน้ำก็เริ่มที่จะร้อนแล้วนั่นเองเนาะ โอเค
ค่ะ
ขอบคุณ